อัดแล้วเรียบร้อยสวัสดีครับกับ
สวัสดีครับ ผมชื่อ
กูครับ
ลุงเบะนะฮะ
ลุงเบะ
ทุยเมแล้วไอ้เหี้ย
ลุงเบะ ลุงเบะ
ไอ้นั่นนู่น
ไอ้ลุงเบะไอ้ไฟ
ผมชื่อลุงไข่กองลุงไข่กองที่
ลุงเบะ เราจะมาเอาชีวิตไข่กันนะครับ
ฮะ
เอาชีวิตไข่
ไอ้ทำไมกูติดตั้งไม่ได้วะ
ไปตัดไม้กันเลย
โอเคไปตัดไข่กันเลยนะครับ
อัปเดตแล้วเหรอ
เรียบร้อยเกือบตายครับ
ตัดใจดิมึง
เอ้ามันทำเหี้ยอะไรกัน
ตัดไม้ก่อน
ตัดไม้ตัดไม้
ตัดเอ้ยตัดไกลขึ้นว่ะ
ดูชีวิตกูดิ
ภาคนี้ตัดไกลขึ้นว่ะ
ฮะ
กูตัดตั้งแต่ตรงโน้นนู่น
มันมีของใหม่เพิ่มมาด้วยนะหลายอย่างมาก
อะไรอ่ะ
ใช่ดาบมันตอนเคลียร์ทีฟมันจะมีดาบอะไรเยอะแยะเลย
ดู
พวกอาวุธเครื่องมือ
ไอ้พวกมึงแนะนำตัวกันก่อนเดี๋ยว
กูแนะนำตัวแล้วคือลุงหนวด
ฮะ
อยู่ร้านขายของชำ
<laughs> กูไม่รู้ว่าครูคือใคร
ไฟที่หาย
มึงคือลูกค้าที่กวนตีนที่สุด
ทุย
ซึ่งมึงเป็นศัตรูกับกูไอ้เหี้ย
กูคือเจ้าของร้าน
เจ้าของร้าน
มีคนขายของ มันใส่ skin นั้นได้ด้วยนะอัปเดตแล้วอ่ะโอ้โหมันจะกินตรงสอง skin ตรงนั้นอ่ะใส่ได้
เอามึงหายไปไหนอีกเนี่ย
ไอ้เพื่อนมีข้อผิดพลาด
ไอ้ลุงหนวด
ไม่กินมันหาย
ลุงหนวดจิ้ม
skin ไหนก็ใช้ skin ตรงนั้นดิ ตรงนั้นอ่ะมันมีอยู่
อ๋อนี่ไงลุงหนวดจิ้ม
เอ็งใส่เป็นเจ้านายนะ
ลุงหนวดจิ้ม
เอามึงอยู่ไหนเนี่ยมึงไหนก็ได้เออ
ไอ้เจ้านายมันตัวไหนวะ
อ้าวเด้ง What the
ฮะ
อันนี้ใครวะ
What the
เห็ด
hell
อันนี้แกโอไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยหวัดดีเอาปากกล้องมึงเด้งเหรอ
เออ
เข้าเลย
แป๊บเดียวของเขาอันนั้น
อยู่ดีก็เด้งอ่ะ
ทำไมไวไฟเขาเชื่อมต่อไม่ได้
งั้นกูเล่นเซิร์ฟนี้แล้วกัน <laughs> กูไปเล่น
ไอ้เหี้ยเฮ้ยมันทำยังไงเหรอกล้อง
ฮะ
ทำยังไงเหรอ
ง่ายมาก
ทำยังไง
ก็แค่รอ ฮะ
มาเข้ามา
เร็ว ออกเข้าใหม่กูไม่เห็น
ออก
ออกเข้าใหม่ครับ
อ๋อทำไมเขาเชื่อมต่อไฟพวกแกไม่ได้
ต่อไป
เกิดข้อผิดพลาดบางอย่างนะ fail มี fail นิดนึง
เอ้ยอีเหี้ยก็ปิด
เข้าไปแล้ว
เร็ว
โอ้ย
มีการ fail นิดนึงนะ
มีการบั๊กด้วยครับ
ถ้ากูใช้เป็นเจ้านายใช่ไหมโอเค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 
เอ้ยไม่เห็นว่ามึงปิดหรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บ
เฮ้ยชีนใครวะ
เอาพรุ่งนี้ได้แล้วนะ
แก ค่อยเข้าตัวไหน
เอาตัวนี้เจ้านายเอาตัวนี้ก็ได้
แกตัวไหนแกใช่ตัวไหน
เอ้ยเอาเน็ตตู้เน็ตตู้
เอาตัวนี้ ไอ้เศรษฐีเศรษฐี
ต้องเสียทีได้ต้องเสียที
เฮ้ยมาล้างซากตัวใหม่เลย
เอ้ยไม่มีแล้วฮะเอ้ย